สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เพื่อนๆทุกท่านนะครับ เอ่อ ตามสัญญาไว้นะครับว่า จะถ่ายรูป อ่า พลูด่าง นะครับ ไปให้ชมว่า พลูด่างของเราเนี่ย มัน มัน ไม่ได้ปลูก เพียงแต่ว่าจับกิ่งก้านแล้วก็โยน โยนมา มันก็ อ่า ขึ้นไปใหญ่โตใบใหญ่ขึ้น ไปบนยอดไม้สูงนะครับ ไปบนยอดไม้สูงนะครับ ก็ ก็มาชมใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ก็เต็มไปหมดนะครับ เต็มไปหมด อ่า ถ้าเพราะว่า รากมันไม่ ไม่จำกัดสถานที่นะครับ รากมันไปได้ ใบมันก็โตๆนะครับ ใบมันก็โตมากๆ แต่ว่าใบไม่สวยเหมือนที่บ้าน ที่บ้านเพื่อนที่ ที่นำมาให้ชมนะครับ ที่นำมาให้ชม เพราะว่าใบนั้นได้ถูกการ ดูแลเป็นอย่างดี แต่ที่นี่ไม่ได้รับการดูแลนะครับ ก็จะเป็นพวกแมลงบ้างพวกอะไรบ้าง มากัดกินนะครับ แต่บนยอดอะบนยอดยิ่ง ยิ่งสูงเนี่ยใบยิ่งใหญ่นะครับ ใบยิ่งใหญ่มาก แต่ว่า อ่า พลูด่างเนี่ย ดูดีๆมันมันสวยนะครับ ดูดีๆมันก็สวยนะครับ ตามพื้นเนี่ยจะมียอดมาไหลเต็มไปหมดนะครับ เต็มไปหมดนี่คือ ต้นต้นพลูด่างที่ Daytona Beach นะครับ ถามว่าตรงนี้เยอะไหมเยอะครับ ข้างในก็เข้าไปข้างในก็มีนะครับ เพราะว่าเขาก็สับปันปันปันแล้วก็โยนไปนะครับ นี่ก็เหมือนกัน ถ้าเราจับมาแล้วสับปันปันไปมันก็โยนไปนะครับ แต่ถ้าต้นไม้ต้นเล็ก ถ้าต้นไม้ต้นเล็ก นะครับ ต้นไม้ต้นเล็ก ต้นพลูด่างใบมันก็เล็ก <laughs> ที่ ที่หัวเราะเนี่ย เพราะว่าหัวเราะเจ้าเจ้าตัวกระปอม ตัวเล็กๆ เจ้าตัวกระปอมตัวเท่านิ้วก้อยเนี่ย นะครับ อ่าก็นี่ก็พลูด่างนะครับ แต่ต้นไม้ต้นนี้เล็ก อ่าแต่สิ่งที่มีอย่างหนึ่งก็คือไอ้หนวดฤาษีหนวดฤาษีที่บ้านเราเรียกกันเนี่ย หรือผมว่าเรียกว่าต้นไม้มีหนวดเนี่ยกำลังขึ้นเต็มไปหมดต้นไม้ต้นเล็กเนี่ย อ่าต้นใหญ่ก็มีแล้วนะครับ อ่า ต้นพลูด่างต้นนี้มันก็ต้นไม้เล็ก เมื่อที่เขาอยู่อาศัยเล็กเนี่ยเขาก็จะใบเล็กด้วยใบไม่โต แล้วถ้าถ้าเร่งอาหารใบเขาก็จะโตขึ้น นะครับ อ่า ข้างในนะครับข้างใน ข้างในเป็นอ่าข้างในเนี่ยเป็นต้นปาล์มนะครับข้างในเป็นเป็นต้นปาล์มต้นปาล์มนี้จะมีทั่วไปหมดใน ในในในรัฐ อาริโซอาในรัฐฟลอริดาเนี่ย ในรัฐฟลอริดาเนี่ยต้นปาล์มเนี่ย ไอ้ต้นปาล์มเนี่ยจะมีเต็มไปหมดผมเคยถามว่า อ้าวแล้วเราจะขุดไปปลูกได้ไหมเขาบอกไม่ได้พื้นที่ที่ต้นไม้มันต้นต้นปาล์มเนี่ยมันอยู่หลังบ้านก็จริงนะครับ บ้านเราก็สิ้นสุดแค่แค่รั้วที่ผมยืนนี่แหละรั้วธรรมชาตินะครับแต่ถัดเข้าไปนั้นเป็นที่ของ ของรัฐนะครับเป็นที่ของรัฐ นะครับซึ่งเขายังไม่ได้ทำอะไรรัฐจะทำอะไรเขาก็จะ มาดำเนินการเองแต่มันไม่ได้เป็นป่ารกทึบนะครับ ข้างใน สิ่งที่ที่รกเห็นต้นต้นไม้อยู่เนี่ย มันเป็นเพราะว่า มันเป็นรั้วมันเป็นรั้วธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับต้นปาล์มเล็กๆเนี่ย มันคล้ายๆเหมือนมันเป็นสัญลักษณ์ของของที่เดโทนาเลยล่ะไม่ใช่ของ ไม่ใช่ของเดโทนา ของของอเมริกาเลยล่ะแต่โดยเฉพาะที่นี่ ถ้าไปที่ใดที่ไหนๆก็ตามแม้แต่ไปเที่ยวที่ชายทะเลเขาก็จะปลูกต้นปาล์มเนี่ย เป็นแถวนะครับเป็นแถวสวยงามนะครับ อ่าก็ดูว่า อ่า บนต้นปาล์มที่ที่ พลูด่างขึ้นไปเนี่ย นะครับ เห็นหรือเปล่าไม่รู้เห็นไหม อ่าใบพลูใบพลูนั้นจะใหญ่มากที่ขึ้นต้นปาล์มนะ ที่ขึ้นต้นปาล์มเพราะต้นปาล์มอาจจะมีความชื้นสูงก็ได้ ถัดมาถัดมาอีกต้นหนึ่งโอ้ ต้องออกห่างซะหน่อยต้องออกห่างซะหน่อย นะครับ ก็ต้นนี้ก็ ต้นที่ต้นไม้ขึ้นนี่ก็ใหญ่ ก็ใหญ่ขึ้น เมื่อต้นไม้ใหญ่ขึ้นนะครับ ใบพลูด่างมันก็จะใหญ่ขึ้นด้วย มันก็จะใหญ่ตามขึ้นมาด้วย นะครับ ก็ก็เป็นเช่นนี้แหละเป็นเช่นนี้แหละนะครับ อ่าก็ ให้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 ท่านได้ดูเดี๋ยวผมจะลงคลิป ไปให้ท่านดูนะครับ ว่าพลูด่างที่เราเนี่ยเยอะมาก แต่ถามว่าเก็บใส่กระเป๋าไม่ได้ <laughs> ให้คง คงไม่ต้องเก็บแล้วครับเพราะ พลูด่างก็คือพลูด่างที่บ้านเรามันก็ จะอย่างนี้แหละ ถ้าอยากให้มันใหญ่ก็คงต้องไป ให้ให้ต้นที่มันอาศัยอยู่เนี่ยใหญ่ด้วยนะครับใหญ่ด้วยข้างหลังเนี่ยเต็มไปหมดนะครับ นะครับแล้วต้นนี้ ก็เริ่มจะจะ โตแล้วนะครับเริ่มจะโตแล้ว แล้วรับรองว่าต้นนี้ใหญ่แน่นอน ดูด้านหลังเข้าไปลึกๆเลยนะ นะครับดูด้านหลังเข้าไปลึกๆนะ ก็ต้นพลูด่างก็ใหญ่นะครับใบมันก็ใหญ่มาก นะครับใบมันก็ใหญ่มาก นะครับ อ่า ขนาดต้นปาล์มต้นนี้ที่มันอาศัยขึ้นไปเนี่ย นะครับที่มันอาศัยขึ้นไปเนี่ยต้นปาล์มต้นนี้ตายแล้ว นะครับถามว่าตายเพราะอะไร ตายเพราะว่า อ่า <laughs> อาจจะ ตายเพราะว่าต้นไม้ต้นนี้ ต้นไม้ที่เห็นเนี่ยต้นนี้ มันคงจะตายพร้อมกับต้นปาล์มต้นนี้แหละเพราะมีอยู่ครั้งหนึ่ง ต้นไม้ต้นนี้คือต้น มะตูม นะครับต้นมะตูมนะครับต้นมะตูมปาล์มต้นนี้มันคงจะตายพร้อมกันแหละเพราะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้น นะครับฟ้าผ่าเกิดขึ้น ผ่าต้นมะตูมหรือต้น มันมันผ่าต้นมะตูมหรือผ่าต้นปาล์มก็ไม่รู้แต่มันผ่าไปก็ทำให้ต้นไม้สองต้นเนี่ย ตายนะครับตาย อ่าต้นนี้นะครับ อ่าปาล์มต้นนี้ ก็ ไอไอพลูด่างก็ขึ้นไปนะครับ ก็ขึ้นไป นะครับก็ขึ้นไปใบมันก็ใหญ่แต่ใบที่ไม่ได้ถูกการ ดูแล มันก็จะถูก แมลงกัดไปบ้างถูก อ่าเป็นธรรมชาตินะครับถูก อ่า เหี่ยวตายไปบ้าง นะครับต้นเล็กต้นเล็กปาล์มต้นเล็กเนี่ยนะต้นเล็กโน่นน่ะข้างหลัง ข้างหลังต้นใหญ่เนี่ยก็อ่าพลูด่างก็จะขึ้นเต็มไปหมด ผมว่าอีกสัก อีกสักพักหนึ่งสักสิบปีเนี่ย ถ้าผมกลับมาได้ นะสิบปีก็ <laughs> ก็ก็ เกือบเก้าสิบแล้วล่ะนะครับ กลับมาได้ก็ ก็น่าจะน่าจะ ต้นน่าจะไม่ใช่ต้น ตรงนี้ก็อาจจะเต็มไปด้วยอ่าเต็มไปด้วยพลูด่างรกทึบก็ได้นะครับ นะครับเพราะว่าถ้ามันเมื่อมันอยู่ในป่าสาธารณะแล้วเนี่ย เราก็คงจะไปทำอะไรไม่ได้เท่า อ่าเพราะว่า รัฐเขาคงไม่ยอมนะครับ ก็เล่าให้ฟังเท่านั้นก็ ก็ทำตามสัญญาว่าผมผมบอกว่า อ่า พลูด่างที่บ้านเรานี่ก็ใบใหญ่เหมือนกันนะครับใบใหญ่เหมือนกัน อ่า ขอลงคลิปแค่นี้นะครับ อ่าเพราะว่า อ่าสัญญากับท่านไว้ว่าจะ มาถ่ายพลูด่างให้เห็นนะครับว่าใบมันใหญ่จริงไหมใบใหญ่จริงครับ อ่า แต่ว่า <laughs> ที่เราเอามาที่พื้นเนี่ยนะครับ ที่พื้นเนี่ยที่พื้นที่เห็นเนี่ย นะครับ ที่พื้นที่เห็นเนี่ย ก็จะมี ไหลของ รากของต้นพลูด่างเนี่ย ไหลมาเต็มหมดนะครับ ถ้าเราไม่ตัดพื้นมันก็อาจจะมี ต่อไป <laughs> ก็อาจจะมีต้นพลูด่างขึ้นมาเต็มหมดเช่นเดียวกันนะครับ เต็มหมดขึ้นเช่นเดียวกัน เนี่ยครับดูสิครับพลูด่าง เต็มหมดแต่ตรงนี้มันมาจากไหนล่ะ มันมาจากไหน เนี่ยเต็มหมดฮะ ใบพลูด่างทางนั้นนะครับใบพลูด่างทางนั้นนะครับเนี่ย ก็มาจากนี่แหละ <laughs> มาจากที่กระถางที่เรา ปลูกไว้นี่แหละ ถ้ามาปลูกในบ้านนะครับ ถ้าไม่มาปลูกในบ้าน มันก็จะใบก็จะไม่ใหญ่แต่ถ้าลองเอาไปทิ้ง ทิ้งในป่าให้มันเกิดขึ้นเองมันก็จะ ใหญ่ใหญ่โตขึ้นมาด้วยนะครับก็ขอฝาก คลิปไปแค่นี้นะครับขอลงคลิปเลยนะครับแล้วก็จะส่งไปให้พี่น้องได้ชมกันโอ๊ก นะครับ ก็ขอบคุณครับที่ได้มา ที่ได้ฝากมาให้ดูที่ได้ ที่ได้เอาพลูด่างมาให้ดูแล้วก็เราก็จะได้โชว์ของของเราด้วย นะครับ ขอบคุณครับ ขอลงคลิปแค่นี้นะครับฝากช่อง ค้ำคูณและช่องชาวลาแม่กระต้อยด้วยนะครับสวัสดีครับ